สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการประกบคู่มวยแบบฉับพลันนะครับเป็นแบบสายฟ้าฟาดประกบมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีอะไรนำร่องมาทั้งสิ้นประกบกันแบบชนิดที่ว่ามีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันทันทีที่ได้เห็นนะครับว่าคู่นี้เขาจะเจอกันแล้วเป็นการประกบวันชกอีกทีนึงก็เกือบสองเดือนข้างหน้านู่นเลยเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะปะทะกับอนิซ่าแม็กเซนนะครับ real fighter ที่งอนตุ๊บป่องศึก ONE Championship ไปพักหนึ่งใหญ่ๆสองสุดยอดราชินีที่ไม่ใช่ราชินีลูกทุ่งนะแต่เป็นสองราชินีนักต่อยตีที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน จะมาเจอกันในแบบชิงแชมป์เฉพาะกาลกติกาคิกบ็อกซิ่งในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ สี่สิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ของศึก ONE ลุมพินีเอาล่ะเดี๋ยวจะไปพินิจพิเคราะห์ทีละแง่มุมกันนะครับหนึ่งนี่เป็นความอีหยังวะอีกหนึ่งครั้งที่ศึก ONE Championship ประเคนมาให้พ่อแม่พี่น้องตกตะลึงในการจัดมวยแบบนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าในความมั่วเนี่ยมันก็มีความมันรออยู่อานิซ่าแม็กเซนชกใน ONE Championship มาสามไฟต์นะครับครั้งแรกในศึก ONE Championship Empower น็อกคริสติน่าโมราเลสยกสองในแบบคิกบ็อกซิ่งจากนั้นศึก ONE หนึ่งร้อยห้าสิบหกชนะคะแนนมารีลูเมตในแบบกติกามวยไทยแล้วก็ไฟต์ที่สามนะครับเอาชนะคะแนนดังก้องฟ้าบัญชาเมฆในศึก ONE Fight Night ครั้งที่สองโดยไฟต์นี้เป็นไฟต์ล่าสุดของเธอชกใน ONE Championship เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจากนั้นเธอจะมีไฟต์ที่สี่มาลอมมาล่อแล้วนะในศึก ONE Fight Night ครั้งที่หก สิบสี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะครับจะเจอกับสแตมแฟร์เทคในกติกาพิเศษ เป็นแบบคนละครึ่งนะครับมวยไทยกับ เอ็ม เอ็ม เอ สลับกันไปมา real fighter จะเจอกับ real dancer แต่ทว่าจนถึงวันสุดท้ายนะครับอานิซ่าแม็กเซนมีปัญหาบางประการกับศึก ONE Championship เธอไม่ปรากฏตัวในวันชั่งน้ำหนักไม่มาชกใดๆมีเพียงปริศนาความแง่งอนไม่พอใจของเธอใน อินสตาแกรม สุดท้ายก็กลายเป็นสแตมแฟร์เทคนะครับต้องสลับไปเจอกับแอนนาซูเปอร์เกิร์ลในแบบคิกบ็อกซิ่งแบบเฉพาะกิจขัดตาทัพแทนและแอดมินก็สงสัยมาตลอดหลายคลิปละผมพูดถึงมาตลอดนะครับว่าอานิซ่าแม็กเซนนั้นยังญาติดีกับศึก ONE Championship อยู่หรือไม่เพราะว่าก็ยังเห็นบอสชาตรีเอ่ยถึงเธออยู่เรื่อยๆนะครับในการไลฟ์สดในการพูดถึงนักมวยคนอื่นแล้วก็มีลากชื่อของอานิซ่าแม็กเซนขึ้นมาเกี่ยวข้องแต่เธอก็ยังไม่มีคิวขึ้นชกสักทีนะครับการมาขึ้นคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งนั้นเท่ากับว่าเธอต่อยมาสามครั้งชกคิกบ็อกซิ่งไปหนึ่งครั้งก็ถือว่ามีเชื้ออยู่ แต่ฝั่งเพชรจีจ้านี่สิชกมวยไทยล้วนๆนะครับสี่ไฟต์ในศึก ONE ลุมพินีแล้วก็มาจนถึง ONE Fight Night ที เค โอ น็อกรวดระนาวสี่ไฟต์รวดนะครับไล่ตั้งแต่เก็บฟานีเปยอมวีอีเนสพิลูติ ลาล่าเฟอร์นันเดส เซเลสฮันเซนเป็นใครก็ต้องมองว่าเธอจะขึ้นไปเขย่าบัลลังก์แชมป์มวยไทยรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับจะต้องเจอกับอลิเซียเฮเลนโรดริเกสผมว่าคนหนึ่งที่มองแบบนั้นนะครับแต่ทว่าศึก ONE Championship ไม่ทำแบบนั้นกลับกลายเป็นว่าจะส่งเพชรจีจ้าขึ้นไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งแทนทั้งที่ยังไม่เคยต่อยกติกานี้ในศึก ONE Championship เลยนะครับชกมวยไทยมาเพื่อไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งอีหยังวะไม่ล่ะ เอาล่ะมันก็เกิดขึ้นบ่อยจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนั่นอาจจะทำให้อลิเซียเฮเลนโรดริเกสเนี่ยที่ตอนนี้ก็คงชีช้ำกับการแพ้ซามิล่าซันเดนอยู่นะครับอลิเซียเนี่ยก็คงต้องร้องดีใจเย่หนูรอดแล้วไม่ต้องมาเผชิญหน้าป้องกันแชมป์กับเพชรจีจ้าก็รอดตัวไป ประเด็นที่สองนะครับตัวเต็งคนต่อไปดาวรุ่งอย่างแอนนาซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยต้องรอโอกาสไปก่อนเรื่องของเรื่องก็คือแอนนาซูเปอร์เกิร์ลนั้นกำลังจะขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งอะตอมเวทกับคริสติน่าโมราเลสนะครับในศึก ONE Fight Night ที่จะถึงนี้แล้วนะครับแล้วก็คริสติน่าเนี่ยก็เคยแพ้อนิซ่าแม็กเซนมาแล้วแอนนาจะชก ONE Fight Night วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนะและที่แอดมินดูตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วมานะครับรวมมาถึงไฟท์นี้เนี่ยมองดูทรงแล้วศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั้นกำลังดันแอนนาซูเปอร์เกิร์ลให้เธอนั้นมีโอกาสขึ้นไปเขย่าบัลลังก์นะครับให้ไปเข่ายัดไส้ใส่เจเน็ตทอสเจเน็ตเขียวแชมป์คิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันแน่นอนมองยังไงศึกวันก็ต้องวางแผนแยกกันตีเพื่อชาติเพชรจีจ้าต้องกระชากแชมป์มวยไทยกับอลิเซียเฮเลนโรดริเกสส่วนแอนนาซูเปอร์เกิร์ลก็ต้องถล่มกับเจเน็ตทอสต้องกระชากแชมป์คิกบ็อกซิ่ง มันต้องมาแนวนี้สิแต่ในเมื่อมีการประกบแบบนี้ขึ้นมานะครับว่าจะมีชิงแชมป์เฉพาะกาลเกิดขึ้นแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเท่ากับว่าศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเลือกที่จะปั้นเพชรจีจ้าแทนแล้วก็เลือกมาเป็นคู่ชิงกับอนิซ่าแม็กเซนแทนนี่มันอีหยังวะมันคือการทำให้การชกของแอนนาในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะถึงกลายเป็นชกชนะนะครับแต่ก็กลายเป็นว่าต้องรอต่อไปนะฮะรอลูกเดียวเลยในการโอกาสชิงแชมป์ แล้วเรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็เป็นความหมายแฝงมาด้วยนะครับว่าแชมป์คนปัจจุบันอย่างเจเน็ตทอสเนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนี้ในการไม่พร้อมชกในช่วงนี้อาจจะมีอาการบาดเจ็บป่วยไข้ไม่สบายซึ่งศึกวันแชมป์ชิพก็ไม่ปลดแชมป์หรอกแต่ว่าจับชิงแชมป์เฉพาะกาลขัดตาทัพเป็นจักรวาลคู่ขนานไปเลย แล้วคนที่ชกกติกานี้มีความเคลื่อนไหวมาอย่างแอนนาซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยเป็นคนที่ศึกวันไม่เลือกอ่ะแต่คนที่เลือกคือคนที่เคลื่อนไหวในกติกามวยไทยแทนอย่างเพชรจีจ้า แล้วเพชรจีจ้ากับอนิซ่าแม็กเซนนะครับใครได้แชมป์เฉพาะกาลเนี่ยก็ต้องไปรอชิงแชมป์ตัวจริงกับเจเน็ตทอสก็ลองคิดดูนะครับว่าแอนนานั้นจะรู้สึกอย่างไรนะครับตอนนี้อาจจะสะอื้นเป็นนุกในโลกทั้งใบให้นายคนเดียวอาจจะต้องสะอื้นพูดว่าที่ผ่านมานายเอาเราไปเก็บไว้ที่ไหนกัน เราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดนะ และหลังจากมองสองข้อนี้ให้เห็นภาพเห็นมิติต่างๆที่แอดมินรู้สึกไปแล้วนะมาดูอารมณ์ของฝั่งอนิซ่าแม็กเซนที่งอนตุ๊บป่องศึกวันมาเกือบหนึ่งปี แล้วจู่ๆมีดีลนี้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็เท่ากับว่าการง้องอนขอคืนดีการกลับมาคบหาสมาคมกันนั้นเป็นปกติเหมือนเดิม จะด้วยเรื่องผิดใจกันอะไรก็ตามหรือว่าสัญญามันยังมีอยู่ยังไปไหนไม่ได้มีโอกาสชกก็ต้องชกโดยความเคลื่อนไหวของอนิซ่าแม็กเซนใน ไอ จี เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอเพิ่งโพสต์เกี่ยวกับนักมวยหญิงคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือคานะโมริโมโตะนักชกชาวญี่ปุ่นที่เป็นแชมป์ เค วัน แล้วก็แชมป์ศึกคลัสที่ญี่ปุ่นนะฮะโดยอนิซ่าแม็กเซนนั้นโพสต์ว่าถ้ายายผักคะน้าเนี่ยเธออยากจะเจอกับเดียนมากนักนะอนิซ่าแม็กเซนที่เป็นระดับ real fighter เนี่ยก็เรียกได้ว่าท้าให้มาเจอกันที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพยายผักคะน้าเธอเรียกฉันทุกครั้งหลังจากชกเสร็จตลอดเลยมาสิฉันพร้อมแหละฉันพร้อมที่จะจิกตบกดหัวเธอในอ่างล้างผักกลางตลาดสดเลยคืออันนี้ผมแปลแบบซับนรกเองนะ แล้วทางอนิซ่าแม็กเซนนะครับก็แท็กชื่อบอสชาตรีกับศึก เค วัน สองอย่างนี้ฝั่งไหนไม่รู้ล่ะว่าจะสามารถทำให้การต่อสู้นี้เกิดขึ้นได้จริงให้เธอได้เสร็จสมอารมณ์หมายได้ตันหน้ากับคานะปรากฏว่าพอแท็กปุ๊บนะครับบอสชาตรีมาปั๊บเลยแต่คำตอบของบอสชาตรีนั้นมันจะเหนือชั้นแล้วก็มันจะเป็นการโชว์พาวมากกว่าชาวบ้านเสมอนะครับบอสชาตรีก็มาตอบว่าไอ้ผักคะน้าเนี่ยมันก็เป็นนักสู้ที่ดีคนหนึ่งนะแต่เธอยังไม่เก่งเพียงพอที่จะประกบสู้กับระดับแนวหน้าของศึกวันแชมเปี้ยนชิพหรอกถ้าผักคะน้าอยากจะทดสอบความสามารถอยากจะลองของกับอนิซ่าแม็กเซนเนี่ยผมก็พร้อมที่จะหนับหนุนนะถ้าผักคะน้าต้องการแต่ผมก็เชื่อว่าผลงานเธอก็น่าจะแย่ดูไม่จืดแน่นอนถ้าจะมาเจอกับอนิซ่าแม็กเซนคือตอบแบบข่มมิดอะแล้วหลังจากเรื่องนี้ใน ไอ จี เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันนะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับตูมบูม คานะจากญี่ปุ่นไม่อยู่ในสายตาบอสชาตรีเลยสักกะติดนะฮะกลับกลายเป็นว่าอนิซ่าแม็กเซนเป็นคนที่มีงานเข้าแทนนะครับคือไม่ได้เจอคานะโมริโมโต้ โพสต์เรื่องคานะโมริโมโต้แต่ได้เจอเพชรจีจ้าแทนนะครับเอาหัวชมพูเหมือนกันก็เอาไปแทนละกันไม่รู้ว่าจะดีใจแทนอนิซ่าแม็กเซนหรือว่าจะสงสารจะต้องให้อนิซ่าอุทานออกมาว่าชิบหายละกู พูดถึงเรื่องคานะแท้ๆนะครับแต่กลายเป็นว่าคานะนั้นไม่อยู่ในสายตาบอสชาตรีเลยนะในการคุยกัน พอบอสชาตรีออกมาพูดคอมเมนต์เนี่ยก็กลายเป็นว่าเขี่ยคานะตกทิ้งไปเลยคานะโมริโมโต้ไม่ใช่คนในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับดังนั้นจะจัดไปเพื่ออีหยังเดสกะ เอาละเท่ากับว่าอนิซ่าแม็กเซนนะครับเป็นคนแท็กหาบอสชาตรีคุยกันในเรื่องคานะโมริโมโต้ว่าจัดให้เจอกันสักหน่อยนึงก็เท่ากับว่าทางอนิซ่าแม็กเซนแล้วก็ศึกวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเขาเคลียร์ใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับและเมื่อไฟต์นี้ประกบมาเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับมันก็ทำให้ความสูสีดูดีน้ำคลุกคลิกระหว่างเพชรจีจ้ากับอนิซ่าแม็กเซนเนี่ยมันดูสูสีมากกว่าเจอกันในกติกามวยไทยที่กลายเป็นกติกามวยไทยเนี่ยผมมองว่าเพชรจีจ้าดูน่าจะได้เปรียบแล้วก็น่าจะเหนือกว่าพอตัวแต่พอเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมานะครับว่าเพชรจีจ้านั้นถนัดกติกานี้น้อยกว่าอนิซ่าแม็กเซนแน่นอนนะแล้วอนิซ่าแม็กเซนดีกรีเธอเนี่ยก็ชัยยามิตรชัยชัดๆอะ คือไม่ธรรมดาในวัย สามสิบห้า ขวบเนี่ยเธอผ่านการเป็นแชมป์มาอย่างมากมายสถาบันใหญ่อย่างกอรี่นี่ก็เป็นแชมป์มาแล้ว เอาล่ะจนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับศึกวันลุมพินีครั้งที่ สี่สิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแฟนมวยทุกคนนะครับพร้อมกันภาวนากันอย่างพร้อมเพรียงนะครับว่าอย่าเจ็บอย่าถอนแล้วก็อย่างอนตุ๊บป่องกันอีกเพื่อให้ศึกนี้ได้เจอกันจริงๆนะครับ The Queen หรือว่า The Real Fighter เนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะในไฟต์นี้คนที่เฝ้ามองไฟต์นี้นะครับนอกเหนือจากเจเน็ตทอสแชมป์ตัวจริงแล้วเนี่ย แอนนาซูเปอร์เกิร์ลก็ต้องเหล่มองแน่นอนนะครับเพราะว่ามีอะไรถ้าเกิดขึ้นมากับสองคนนี้ระหว่างเพชรจีจ้ากับอนิซ่าเนี่ยแอนนาเธอมีสิทธิ์ที่จะสอดแทรกเข้ามากระทันหันเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับสามารถเสียบเข้ามาได้เสมอก่อนวันชกเลย และที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งราชินีของศึกวันแชมเปี้ยนชิพอย่างสแตมแฟร์เทคเนี่ยก็คงจะไม่พลาดที่จะรอคอยพินิจพิเคราะห์การเจอกันระหว่างเพชรจีจ้ากับอนิซ่าแม็กเซนแน่นอนนะครับรอดูอย่างใจจดใจจ่อเลยถ้าสแตมอยากจะกลับมาคาดเข็มขัดแชมป์เส้นนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูการชกของคู่นี้ไปด้วย ซึ่งมองดูแล้วนะครับศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั้นสามารถที่จะปั่นการชิงแชมป์ในรุ่นนี้นะครับจับนักมวยมาสู้กันแบบมันหยดติ๋งสลับไปมาเนี่ยได้ยาวๆเลยในพิกัดมวยหญิงในเวทนี้ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ